สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องโบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องโบจะพาทุกคนมาพบกับเฮียช้างค่ะ ผู้บริหารของ Chang Tractor นะคะเฮียช้างนะคะจะพาทุกคนไปชมรายละเอียดการประกอบรถตัดหญ้าของ Chang Tractor ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ
ครับสวัสดี FC นะครับของบริษัท Chang Tractor ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู รถตัดหญ้าที่เขาเรียกว่ารถตัดหญ้าแพงโกล่ารถตัดหญ้ารถตัดฟาง นะครับ รถตัดหญ้า Chang Tractor เรียกได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นรถตัดหญ้าซึ่ง รถตัดหญ้า ตัดหญ้าจากด้านหน้าแล้วเก็บไปในกระบะเลย แล้วก็สามารถเอาไปเลี้ยงสัตว์ได้ง่ายครับไม่ต้องมาเสียเวลาในการ ใช้เคียวเกี่ยวแล้วก็กว่าจะหอบขึ้นรถกว่าจะเอาไปเลี้ยงสัตว์ก็ต้องเสียเวลานะครับวันนี้เราพามาดูกันเลยนะครับอันนี้คือการผลิตของบริษัทนะครับเราขึ้นทีผลิตทีละหลายๆหลายๆหลายๆคันนะครับ หลายๆตัวหลายๆคันนะครับเรียกเป็นคันก็ได้เรียกเป็นตัวก็ได้นะครับก็คือ รูปลักษณ์ภายนอกโอเคเหมือนอีแตนทั่วไปนะครับแต่ความพิเศษของเขาก็คือเขาเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อ ขับเคลื่อน4ล้อหมายความว่าเป็นระบบ ที่สามารถ ลุยพื้นที่เปียกแฉะได้นะครับ ลุยพื้นที่เปียกแฉะลุยพื้นที่ที่ยากลำบากปีนคันนาอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นเหมือนรถอีแตนเราแต่ว่าเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับมีเกียร์หลักนะครับอยู่ด้านหน้านะครับและเกียร์ slow ในตัวนะครับ มีพวกนี้เลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power นี่ก็คือพวงมาลัยที่เบาๆ เบามากเรียกได้ว่าเบาเหมือนรถยนต์รถกระบะทั่วไปนะครับไม่มีการมาหนืดๆหรือว่า ไม่เบาอันนี้เราไม่ปล่อยผ่านนะครับอันนี้ต้องเบา นะครับส่วน อะไรอีกล่ะต่อมาเป็นไฟไฟเป็นไฟ LED นะครับไฟ LED ใส่ให้พร้อม ต่อมาหัวตัดแบบธรรมดาทั่วไปเราไม่เอานะครับ กระบอกเล็กๆกระบอกเก่าญี่ปุ่นไม่เอานะครับ ของใหม่ 100% กระบอกใหญ่ ให้ดูใกล้ๆปั๊บ นี่นะครับ ของใหม่ 100% กระบอกใหญ่นะครับเดี๋ยวผมกำให้ดูกันดีกว่า นี่ โอ้โห อย่างเงี้ย ใหญ่เลยเรียกได้ว่าไม่มีการคดแตกหักนะครับ ส่วนโครงสร้างของหัวตัดนะครับโครงสร้างแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ชุดลำเลียงนะครับชุดพัดลมใหญ่ ใหญ่ต้องใหญ่มาที่นี่แล้วต้องใหญ่ต้องได้มาตรฐานคงทนถาวรนะครับใบพัดลมข้างในนั้นสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นะ ไม่มีการมาเชื่อมติดเป็นเพลา จะ เอามาซ่อมแซมก็ต้องเอาแบบเปลี่ยนยกยวงไม่ใช่ก็คือเป็นระบบเปลี่ยนเฉพาะใบหรือเปลี่ยนเฉพาะเพลาได้เลยนะครับตัวขับ พัดลมนะครับในการลำเลียง ก็ปกติเขาใช้กัน2เส้นเราใช้3ครับ เราไม่ปล่อยให้แพ้ของชาวบ้านเขาจาก2เป็น3นะครับ ตรงนี้จาก2เป็น3อันนี้จาก2เป็น3หมด นะครับเพลาใหญ่นะครับอันนี้ก็คือปั๊ม power นะครับปั๊ม power มีเก้าอี้ให้2อัน คนขับขับอย่างที่เท่ตรงนู้น นะครับแล้วก็แถมคนขับด้านข้างนู้น ลูกค้าจะใส่หลังคาไม่ใส่หลังคานี้เราไม่ซีเรียสเราจัดการให้ได้หมดนะครับแต่ตอนปกติก็คือมีไปด้วยนะครับ ต่อมาตรงนี้เป็น control อันที่1นะครับ อันหนึ่งเนี่ยยกขึ้นลงของหัวตัด อันที่2เป็นตัวยก dump ครับ ไม่ต้องไปโกยลงนะ โกยลงก็ได้หรือว่าจะยก dump ก็ได้เรียกได้ว่าเป็น2 option นะครับ เอา option แถมไปให้เลย ยกก็ได้ไม่ยกก็ได้จะโกยลงก็ได้ นะครับแล้วแต่เปิดได้1ด้าน2ด้าน3ด้านกระบะเปิดได้หมดนะครับมีโช้ค ติดตั้งแหนบให้เรียบร้อยนะครับช่วงหน้า เฟืองท้ายใหญ่นะครับเฟืองท้ายใหญ่นะครับเฟืองท้ายใหญ่นะครับล้อเป็นล้อบั้งนะครับสามารถตะกุย เขาเรียกว่าพื้นที่เปียกแฉะได้เลยนะครับ มีไดชาร์จมีแบตเตอรี่นะครับ มาถึงเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์คูโบต้าใหม่ แกะกล่องนะครับ นี่ให้ดูเลยบอกเลย ไม่เอี่ยม 15.5 แรงหรือใครอยากจะใช้ 18 แรงว่ามาเลยครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับมีไดชาร์จมีแบตเตอรี่ ใช้บิดกุญแจสตาร์ทนะครับไม่ต้องควงนะครับไม่ต้องควงใช้กุญแจสตาร์ท ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถที่ ผลิตเสร็จแล้วนะครับลองเสร็จแล้วแต่ก็ มีอะไรที่มันจะต้องปรับเปลี่ยนหรืออะไรที่ต้องเช็คให้ลูกค้าเช็คก่อนไปส่งนะครับเช็คให้เรียบร้อย ทำสีเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็งานที่ยังไม่ได้ทำสีแต่ไม่ได้ทำสีก่อนออกก็ต้องลองก่อนครับต้องลองก่อนไฟท้ายก็มี นะครับเป็น LED นะครับทั้งสองฝั่ง สวยมากครับ ไฟหน้า นะครับอย่างที่ผมบอกอย่างคันนู้นพอทำสีเสร็จแล้วก็เป็นไฟหน้า LED ก็ทำสีเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ให้ดูด้านข้างแบบนี้อันนี้เรากำลังเช็คให้ลูกค้านะครับก่อนออกส่ง เช็คทั้งก่อนพ่นสีเช็คก่อนทั้งส่ง เช็คหมดเปลี่ยนซีลเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนน้ำมันเบรกเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนหมดเรียบร้อยนะครับนี่คือการบริการของบริษัท Chang Tractor นะครับมาดูรถตัดหญ้าก็มาดูที่นี่ครับ Chang Tractor อู่ทองสุพรรณบุรีนะครับ หรือจะติดต่อ มาที่เซลล์สาวสวยเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ครบทุกรายละเอียดกันเลยใช่ไหมคะสำหรับรถตัดหญ้าของ Chang Tractor นอกเหนือจากนั้นนะคะ ทางเรายังสามารถให้ลูกค้ากำหนดสีได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ มาจองคิวก่อนได้รถไปใช้ตัดหญ้าให้น้องวัวกันก่อนนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Chang Tractor ค่ะ ตั้งอยู่ที่ 209 หมู่ 9 ตำบลจระเข้3,000นะคะอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี หรือโทรสอบถามที่ 034571297 ได้เลยนะคะ